พบกันอีกแล้วจ้ากับ RP.Decor วันนี้เรามาเปลี่ยนพื้นบ้านใหม่ให้สวยปังด้วยพื้น SPC Chevron นะ มันเป็นยังไงไปดูกัน พื้น SPC Chevron ก็จะรูปทรงแหลมๆแบบนี้ ขนาดของมันจะ sizing 127คูณ600 mm ตัวนี้จะหนาอยู่ที่ 5 มิลนะ เมื่อติดตั้งแล้วก็จะได้ความ Chevron ลักษณะนี้เลย จุดเด่นของมันจะซ้อร่อง V Groove นะ ให้ความเสมือนมาใช้ไม้จริงเลย และไม่พอในส่วนของเรายังมีทีมงานติดตั้งครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นงานปรับพื้น งานปูพื้น และติดอุปกรณ์เสริมต่างๆด้วย ทีมช่างของเรามีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีเลยนะ ในส่วนของการจบขอบงานต่างๆ ที่ลูกค้าถามมาว่าถ้าเราปูชนเฟอร์นิเจอร์เดิมล่ะเราทำยังไง ตัวนี้แนนใช้เป็นลูกบัวนะ เป็นลักษณะนี้เราจะใช้ปิดรอยต่อเวลาเราชนกระเบื้องกับเฟอร์นิเจอร์ เพื่อช่วยเก็บความเรียบร้อยและให้ความสวยงามจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วกับพื้น SPC Chevron เพื่อนคนไหนสนใจสามารถทักไลน์มาสอบถามแนนได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาจ้า